ฮะ
คุยกันต่อนะครับ มีคนถามผมเสนอแนะใน
อืม
Facebook ปูจิตกรบุษบา
ค่ะ
ว่าอยากเห็นช่องฟ้าวันใหม่มีรายการบันเทิงบ้างรายการนำเที่ยวรายการอาหารหรือภาพยนตร์ต่างประเทศมาฉายบ้าง
อืม
อืม
ผมบอกว่าเราก็อยากมีแต่เราไม่มีเงิน
หุ้นกันไหมครับ
<laughs> ตอบกันตรงๆนะ
<laughs> บอกกันตรงๆ วันนี้เป็นวันที่ต้องพูดกันตรงๆหนึ่งเราตั้งเข็มทิศของเราว่าคิดเพื่อชาติ นั่นคือภารกิจของเราในการกลับมาเปิดสถานีอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
เราไม่คิดเรื่องอื่น เพราะขณะนี้ประเทศชาติต้องการความคิดจากเราทุกคน เอาประเทศชาติก่อน ความสุขส่วนตัวเอาไว้อีกทีหนึ่ง นี่คือประเด็นแรก
อืม
รายการโดยรวมเราจึงเป็นการ คุยเรื่องที่เป็นสาระ เอาประเด็นนี้ก่อนเพื่อชาติของเรา
ฮะ
ถัดมาถามว่าเราอยากมีรายการวาไรตี้อื่นๆ เพื่อประเล้าประโลมท่านผู้ชมให้มีความสุขไหม <laughs> อยากมีแต่เรายังไม่มีตังค์นะเราอยากมีกล้องเพิ่มเพื่อให้น้องๆที่ไปทำข่าวในพื้นที่เขามีอุปกรณ์ที่สะดวกสบายทำข้อมูลส่งกลับมาให้เรานะเราอยากมีเงินเปลี่ยนฉากทุกรายการเลยไม่ต้องซ้ำกันนะเราอยากมีหมดแหละ
อืม
แต่ว่ามันไม่มีเราก็ต้องบริหารงานของเราตามชีวิตจริงๆแต่เรามีคนซึ่งไม่ต้องใช้เงินมากคนที่ยอมบางคนมาจัดรายการฟรีบางคนได้แค่ค่าน้ำมัน
ฮะ
แต่ชาติมาก่อน เราคิดเพื่อชาติเราเอาประเทศชาติก่อน เพราะฉะนั้นฉากเดิมได้คนเปลี่ยนตลอดเวลา และเป็นคนที่พร้อมจะคิดเพื่อชาติกับเรา ขอให้รักในสิ่งนี้ ขอให้ภูมิใจในสิ่งนี้แล้วก้าวไปในประเด็นนี้ด้วยกันกับเรา แต่ถ้าหากท่านโทรศัพท์เข้ามาซื้อของกันถล่มทลาย เพราะเป็นของที่ท่านใช้อยู่แล้ว ท่านต้องซักผ้าทุกเดือนต้องกินข้าววันละ3 มื้อนะผิวแห้งท่านก็อยากจะชโลมโลชั่นนะท่านก็โทรมาอุดหนุนเรา ผมเคยพูดแล้วว่าท่านได้ของดีมีคุณภาพไปใช้ขณะเดียวกันท่านได้ลงทุนเพื่อสถานีที่ท่านรัก แล้วเงินทั้งหมดจะวนกลับมาเติมเต็มรายการต่างๆ เพื่อความสุขและประโยชน์ในการรับชมของท่านนั่นเอง
ครับ
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไปกว่านี้เลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงใส่เสื้อให้เห็นว่านี่คือเสื้อที่เรามีตัวหนึ่งที่ท่านจะซื้อไปใส่ได้ ทุกวาระและโอกาสแม้กระทั่งเดือนธันวาคม เดือนแห่งความสุขของเราเสื้อตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ได้ตลอดทั้งเดือนเต็มที่ นอกจากสีเหลืองเรามีสีดำเรามีสีขาวเผื่อความชอบที่แตกต่างหลากหลายของท่านผู้ชม โทรมาสั่งได้ไม่ชอบคอโปโลคอกลมก็มีนะครับ
อืม
ข้าวเรามีข้าวสังหยดข้าวหอมนิลข้าวซ้อมมือข้าวกล้องนะครับคุณภาพดีนะครับสัปดาห์ก่อนเราแนะนำโลชั่นทาผิว ซึ่งเป็นของวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
เราไปดูคุณภาพ เราเห็นแล้วว่าควรสนับสนุน เรามาขายเขาก็ผลิตนะครับเขามีรายได้ เรามีส่วนต่างเก็บไว้เพื่อเติมเต็มสำหรับอุปกรณ์สำหรับการเพิ่มพูนนะคุณภาพรายการต่างๆ โดยที่ท่านผู้ชมเป็นคนลงทุน ช่วยกันสิครับ โทรมา 02 308 0555 ท่านอยากซื้ออะไรโทรสั่งได้เลยนะครับ
ค่ะนอกจากฝากเรา3คนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
นะครับ
ครับ
ฝากเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนึกอะไรไม่ออกอยู่ที่บ้านอะไรหมดเนี่ยโทรมาเบอร์นี้ก่อนเลยนะคะ
ครับ ครับ
รับรองว่าน่าจะมีของที่คุณกำลังต้องการใช้ในชีวิตประจำวันแน่
ยกเว้นครกนะฮะครกยังไม่มีครับ
วันนี้มีคืนความสุขไหมวันนี้มีคืนความสุขไหม
มี
เดี๋ยว6 โมงผมวิ่งไปรับสายให้
ฮะ
นี
ใครเจอผม่ก็แล้วไปฝากเครื่องฟอกอากาศด้วยนะครับ
ครับ ครับ
พี่เอวิทเยนมาวันนี้บอกต้น แฟนรายการน่าจะมีปอดแข็งแรงนะ ฝากเครื่องฟอกอากาศไว้ในอ้อมอกอีกสักเครื่องสองเครื่อง
ครับเป็นเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์นะท่านผู้ชมครับเพื่อปรับคุณภาพอากาศภายในรถยนต์ให้สะอาดขึ้นเนื่องจากว่ารถนั้นจะแช่อยู่ท่ามกลางมลพิษนะครับแล้วก็บางคนก็รับประทานอาหารบนรถบางคนก็เก็บรองเท้ามากมายหลายคู่ไว้บนรถบางคนเก็บเสื้อผ้าราวกับเป็นตู้เสื้อผ้าบางคนเป็นตู้เสบียงนะครับบางคนตู้เอกสารนะฮะเพราะฉะนั้นบนรถท่านเนี่ยมีนะเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆรวมทั้งมลพิษมากมายติดตั้งเครื่องฟอกอากาศซะเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวท่านเองนะครับก็
<laughs> นะครับ
ค่ะ
โทรมาสั่งได้ที่ 023080555 วันนี้
ครับ
ค่ะ
วันแรดโลก
ฮะ
ฮะ
วันแรดโลก แรดตัวเป็นๆเลย
แรดที่เป็นแรดอะเหรอพี่
เดี๋ยว
แรดที่เป็นแรดเป็นสัตว์ป่าเป็นสัตว์
ปู ที่มีนอเนี่ยนะ
พี่มองไปทางกล้องพี่อย่ามองมาทางผม
ใช่ ก็พอดีกล้องก็ตัดรวมเราก็เลยมองน้องใช่ไหมฮะ
ยังไงนะ
เนื่องจากว่ามีนักอนุรักษ์เนี่ยเขาเห็นว่าแรดเนี่ยถูกคุกคาม แรดในธรรมชาติเนี่ยจะถูกคุกคามเพื่อตัดเอานอเพราะว่าสายตำรายาจีนเนี่ยมันจะต้องเข้าเครื่องที่เป็นนอแรดด้วยหลายตำรับ นั้นตำรายาจีนมันแพร่หลายมาหลายภูมิภาคไม่ใช่ใช้อยู่แค่จีนมันจึงเกิดการล่านอล่าแรดฆ่าแรดเพื่อจะตัดเอานอเท่านั้นเอง
ฆ่าแรดทั้งตัว
ทั้งตัวเพื่อจะตัดเอานอ
อืม
นะเขาก็เลยอยากจะรณรงค์ว่ามันจะมีสักวันหนึ่งไหมที่เรากระตุ้นเตือนว่ามันจะมียาอื่นๆที่จะทดแทนนอแรดได้ไหมเพราะว่าแรดมันเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์ในธรรมชาติเป็นสัตว์ที่ควรจะสงวนไว้และอยู่ในสภาพใกล้สูญพันธุ์เต็มทีในธรรมชาติยกเว้นในสวนสัตว์นะครับ
อืม
อืม
World Rhino Day อืม
ประเทศไทยก็ขานรับเพราะว่าไทยเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีตำรายาที่ต้องใช้นอแรด
อ
ยาประ
ด้วย
ืม
สะอะไรจุดจุดจุดนั่นนะ
ใช่ พระสานะ แล้วก็สังคมไทยมีคำด่าว่าแรด คุณรู้ไหมทำไมเขาถึงด่าว่าแรด
อืม ไม่รู้ค่ะ
มันเป็นพฤติกรรมของแรดสุภาพสตรี
ทำไมอะคะ
เวลาที่นางอยากจะมีครอบครัวเนี่ยนะฮะ
เออ
นางก็จะไปหาผู้ชายที่นางหมายตาแล้วนางจะคุมเข้มเลยมันไปไหนนางไปด้วยมันไปไหนนางไปด้วยนะแล้วถ้ามันไม่ตกลงปรงใจนางจะเอานอทิ่มมันทิ่มมันทิ่มมันนะแล้วถ้ามันยังไม่ยอมนะร่วมให้ความสุขกับนางอีกนางทิ่มจนตายเลยฮะ
เฮ้ยเอาตายเลยเหรอ
จนตายเลยเอาตัวผู้ตายเลย
โอ้โห
พฤติกรรมที่นางไปไหนไปด้วยกูจะเอาให้ได้กูจะกินตัวเนี้ย
เออ
เขาเลยเรียกว่าอีแรด เป็นความรู้
ผมไม่มีคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้น
แรงอะ
เป็นความรู้เพิ่มเติมฮะในทางภาษาศาสตร์
แรงอะ เออ นี่คือที่มาที่ไปเนาะ
ที่มาของคำด่าว่าแรด
โอ้โห นี่ยังไม่รวมว่ามีกี่นอ2นอ3นอ
ขอโทษ
โอ้ใช่นะ
ไม่
น่ากลัวน่ากลัวฮะ อันนี้เป็นความรู้จริงๆนะพี่ต้นอย่าขำดิ
ผม ขอ
ภาษามันมีที่มา
อ่ะ ค่ะไปเรื่องข่าวของเราต่อค่ะ
ครับ
เรื่องของไมโครโฟน
ทองคำ
อ่ะทองคำไม่ทองคำไมโครโฟนเพชรเลยก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ ร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภได้พูดถึงความคืบหน้าเรื่องของไมโครโฟนนะคะว่านายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งให้คืนอุปกรณ์ทั้งหมดให้กับบริษัทและยืนยันว่ายังไม่ได้มีการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเลยนะคะรวมถึงให้ทางคตร.หรือว่าคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐสอบสวนไต่สวนเรื่องนี้ภายใน3 เดือนแน่
โอ้นานมากเลย
ยาวจัง ฟังเสียงคุณหมอยงยุทธค่ะ
ไมโครโฟนนะฮะก็มีความคืบหน้าล่าสุดท่านนายกได้สั่งการเพิ่มเติมมาก็คือว่าในส่วนของไมโครโฟนในห้องประชุมครม.ที่มีปัญหานั่นนะครับก็ อุปกรณ์เครื่องมือไมโครโฟนที่ได้นำมาทดลองใช้อันนี้ก็คือคืนกลับ บริษัทเข้าไปนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเซ็นสัญญากัน โดยที่ท่านได้มอบให้ทางคตร.ดำเนินการสอบสวนนะครับก็ให้เวลา3เดือนในการสอบสวน เพื่อดูว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรแล้วก็มีใครกระทำผิดหรือเปล่านะครับก็จะมีการรายงานกลับมายังท่านนายกรัฐมนตรีต่อไป
คือถ้าท่านออกทางนี้จะเข้าทางฝ่ายโจมตีท่าน
คือ อยากเสนอจริงๆนะ
ครับ
หลังคุณหนิงนี่คือคิดเพื่อชาติท่านครับ
คิดเพื่อชาติ
มันนานไปนิดนึงนะครับมัน
มันไม่ได้คดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนเลยนะฮะ
เพื่อ คือจริงๆ
หนึ่งใครเป็นผู้จัดจ้างให้เอกชนเข้ามาติดอุปกรณ์ มีข้อตกลงเบื้องต้นตอนแรกยังไงพอถูกเปิดเผยมาในพื้นที่สื่อมวลชนปรับกันยังไงและท้ายที่สุดจะตัดสินใจยังไงเราเคยพูดในรายการเราแล้วนะครับว่าถ้าไมโครโฟนและชุดคอมพิวเตอร์ชุดนี้มันต้องใช้จริงๆแล้วมันจะเพิ่มพูนศักยภาพประสิทธิภาพการทำงานของคณะรัฐมนตรีก็มีเถอะครับเราลงทุนได้นะครับคนไทยลงทุนได้เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพของฝ่ายบริหารแต่ขอให้อธิบายที่มาที่ไปของมันให้โปร่งใสเท่านั้นเองจริงๆก็จะมีคนโจมตีอยู่จำนวนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ท่านจงเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสทำความเข้าใจซะว่าหนึ่งเจ้าภาพของคนที่ทำการบูรณะอาคารทำเนียบรัฐบาลแบ่งกันยังไงเช่นหม่อมหลวงปนัดดาดูตัวอาคารนะส่วนการตกแต่งข้างในและอุปกรณ์ติดตั้งเป็นอธิบดีกรมอะไรนะ กรมโยธานะครับนะนี่ก็ทีนี้ก็พ้น
โยธาผังเมืองค่ะ
หม่อมหลวงปนัดดาไปแล้วก็ตามไปต่อที่อธิบดีกรมโยธาและผังเมืองว่า การวางแผนปรับปรุงห้องประชุมตอนแรกวางแผนยังไงนะและทำไมจึงให้เอกชนรายนี้เข้ามาติดตั้งและติดตั้งแล้วเนี่ยมันแปลว่ามันต้องมีข้อตกลงแล้วไม่งั้นใครก็จะขนของมาติดตั้งถูกไหมฮะนั้นพอท่านออกไปลูกนี้คนจะยิ่งสงสัยว่าให้ถอนอุปกรณ์ออกแล้วอ้าว นี่มันหอบของหนีนี่นาในความรู้สึกชาวบ้านนะครับ ก็อธิบายไปเลยว่าเดิมข้อตกลงเป็นยังไง หรือเอามาติดตั้งเพื่อจะแค่ทดสอบเท่านั้นยังไม่ตกลงกันทำให้มันเคลียร์ฮะแล้วเรื่องนี้ไม่ซับซ้อนไม่ต้องถึง 3 เดือน 1 เดือนเนี่ย30 วันเนี่ยคนก็รู้สึกว่านานแล้ว และยิ่งท่านทอดโอกาสให้มันนานไปเท่าไหร่ เท่ากับว่าแผลท่านกลัดหนองนานเท่านั้น เหมือนเสี้ยนตำไปท่านลูบก็เจ็บแปลบลูบก็เจ็บแปลบ ยิ่งท่านปล่อย 3 เดือน ท่านเจ็บ 3 เดือน ถ้าแค่เดือนเดียวท่านเจ็บเดือนเดียว แล้วท่านไปต่อเรื่องอื่นได้ ตัดสินใจอีกทีนะครับ ยังมีเวลาตัดสินใจอีกครั้งนะครับ
สัปดาห์เดียวก็พอครับ
ครับ
ขออภัยจริงๆไม่ควรจะเกินนั้นเลยคือขออนุญาต
พี่ปูบอกเดือนหนึ่งพี่ต้นสัปดาห์เดียวเหรอ
<laughs> จริงๆ
ค่ะ
ใบเสนอราคา
มันพอ
และใบสั่งซื้อนะและ
ครับ
ค่ะ
สัญญา3ใบอ่านไม่ถึง2ชั่วโมงอ่านจริงๆไม่ถึง5นาที
ครับ ครับ แล้วถ้าสงสัยเรียกคนมาถาม คนที่มีลายเซ็นอยู่ในนั้น หรือคนที่รับผิดชอบโครงการนั้นนั่งคุยกัน
แล้วนี่ ฮะแล้วนี่นะอย่างที่พี่ปูว่า คือเราห่วงครับคิดสร้างชาติคิดเพื่อชาติถ้าทอดระยะเวลาไปเจ็บนานเจ็บนี้อีกนานเจ็บลึกเจ็บหลายที
ครับ
เหมือนอย่างเรื่องนี้ที่คุณหนิงกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
ทอดระยะเวลาออกไปก็จะมีคำถามจากสังคมมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ว่าทำไมถึงต้องทอด
ค่ะ
อืม
ทำไมถึงต้องซื้อทำไมถึงต้องช้านะครับ
อืม
ค่ะโครงการที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตจำนำข้าวเนี่ยตอนนี้มีอยู่2เรื่องที่แยกกันนะคะ
ครับ
เรื่องของคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับเรื่องของ
อืม
G2G ปลอมอันนี้ปปช.กำลังดำเนินการอยู่
ครับ แยกไปเป็นคดีหนึ่ง
อันนี้อีกคดีหนึ่ง
แยกสองอันก่อน
อืม
อีกคดีหนึ่ง
เขาจะมีคุณบุญทรง
ครับ
ค่ะ
คุณภูมิสารผล
ค่ะ
ครับ
อันนั้นน่ะพวกนั้นน่ะชุดหนึ่งไอ้นั่นน่ะ
ค่ะ
G2G ปลอม
ครับ
นะคะซึ่งความคืบหน้าของ G2G ปลอมที่เกี่ยวข้องกับคุณบุญทรงเนี่ยคุณปานเทพกล้านรงค์รานบอกว่าณตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการสรุปสำนวนตอนแรกนัดกันไว้ว่าจะเป็นกันยายนนี้น่าจะสรุปสำนวนได้แต่ยังคงมีเรื่องของพยานหลักฐานต่างๆยังไม่พร้อมขอเลื่อนออกไปก่อนยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะสรุปเมื่อไหร่นะคะนี่เป็นเรื่องของคุณบุญทรงอีกคดีหนึ่งคดีที่เกี่ยวข้องกับคุณยิ่งลักษณ์ที่จะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันระหว่างอัยการสูงสุดกับปปช.
อืม ครับ ของคุณยิ่งลักษณ์นี่ย้ำอีกทีหนึ่ง
จริงๆเนี่ย
จริงๆพูดไปเป็นร้อยครั้งแล้ว
ค่ะ ค่ะย้ำอีก
ไม่ใช่การทุจริต
ค่ะ
แต่เป็นการใช้อำนาจหน้าที่ในทางไม่ชอบ
ค่ะ
เป็นผู้มีอำนาจเห็นความเสียหายในโครงการ คนเตือนแล้วหลายคนเป็นทางการด้วย หน้าที่จะใช้อำนาจหน้าที่ในการยับยั้ง หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินโครงการจำนำข้าว เพื่อไม่ให้โกง เพื่อไม่ให้เงินสูญเปล่า เพื่อไม่ให้ข้าวเสียหาย เพื่อไม่ให้ตลาดค้าข้าวพังพินาศ กลับไม่ใช้อำนาจนั้น เขาถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ยังคงย้ำเรื่องนี้อยู่นะคะไม่ใช่การทุจริตโดยคุณยิ่งลักษณ์นะคะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการนัดประชุมกันคือ23 กันยาคือพรุ่ง
ครับ
คือพรุ่งนี้
นี้นะคะแต่ว่าทางอัยการสูงสุดเนี่ยไม่ว่าง
อืม ครับ
รวมถึงคุณสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการปปช.ก็บอกว่าติดประชุมก็เลยนัดกันใหม่เป็นวันที่10 ตุลาคมแทนนะคะซึ่งพอมันเลื่อนออกไปเนี่ยคนก็บอกอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปเป็นปีเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า
ไม่ว่างยาวเลยนะฮะ เออ
คุณปานเทพกล้านรงค์รันยืนยันว่าคดีนี้จะพยายามทำให้เร็วที่สุด อาจจะมีการประชุมร่วมกันสักครั้งสองครั้ง แต่จะไม่ยืดเยื้อเป็นปีๆเหมือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอนแล้วก็ยังยืนยันว่าอยากให้ทางอัยการสูงสุดเป็นคนสั่งฟ้องเอง
อืม
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วไม่ฟ้อง ปปช.จะดำเนินการเรื่องนี้ค่ะ
ก็บทสรุปอยู่ที่ตรงนั้น อย่างที่เรา3คนเคยบอกท่านผู้ชมว่าไม่ต้องกังวลหรอกนะครับเรื่องนี้หากตราบใดที่ปปช.ยังมีความมุ่งมั่นและมั่นใจในพยานหลักฐานของตัวเองเนี่ยนะครับแม้อัยการสูงสุดไม่ฟ้องให้กฎหมายก็เปิดช่องให้ปปช.ฟ้องเองได้ในที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ เราน่าจะต้องพักกันหรือยังคะ เพราะว่าจริงๆยังมีเรื่องของการที่จะเตรียมแถลงผลการตรวจสอบโกดังข้าวของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล
อืม
ในฐานะของประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพของข้าว ตามโกดังแล้วก็ไซโลต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยก็มีการออกมาเตือนความทรงจำแล้วก็ชี้แนะแนวทางว่าในการให้ข้อมูลกับประชาชนเนี่ยอยากให้มีการแถลงข่าวในประเด็นต่างๆเหล่านี้ด้วย
เอาให้จบเลยไหม3 ข้อเองอ่ะ
พูดเลย นะ
เออ
ข้อที่1ครับคืออย่างนี้คุณหมอว่าลงมือปราบโกงข้าวอย่างที่เขาว่ากันเนี่ยเขาออกมา
ค่ะ
พูดง่ายๆเสนอแนะต่อท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะครับบอกว่ามี3ข้อที่ต้องชี้แจงคือ1ปริมาณข้าวคงเหลือ
ค่ะ
อืม
เรารู้กันว่า18ล้านตันเนี่ยสูญหายไปหรือไม่
ครับ
แล้วหายไปเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
เมื่อเทียบกับรายงานผลการตรวจของคุณสุภาปิยจิติอดีตประธานอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวซึ่งตอนนี้ไปเป็นปปช.แล้ว
ครับ
เป็นอย่างไรอันนี้ชัดๆนะครับเหลือ18ล้านตันหรือไม่ถ้าไม่เหลือ18ล้านตันหายไปจากไหนหายไปยังไงหายไปเมื่อไหร่เทียบกับตัวเลขของคุณสุภาแล้วเป็นยังไงอันนี้อันที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าแล้วข้าวที่เหลือล่ะ ผลการเอาตัวอย่างไปตรวจทั้งในห้องปฏิบัติการทั้งตรวจจากสถานที่จริงทั้งตรวจอย่างไรก็ตามเสื่อมคุณภาพแค่ไหน
เน่าไว้เท่าไหร่
คือเหลือเท่าไหร่กี่ล้านตันที่หนึ่ง
เหลือสภาพไหน
แล้วที่เหลือ เน่าขนาดไหน ดีขนาดไหน
ค่ะ
เออ
แล้วจะเก็บตัวเลขเป็นสถิติหรือจะสุ่มตรวจถ้าสุ่มตรวจก็ต้องอ้างอิงกลับมาให้ได้ว่าสุ่มแบบไหนอย่างไรอันนี้อันที่สอง
ครับ ครับ
ค่ะ
และอันที่สามนะครับคุณหมอวรงค์บอกว่า เมื่อเจอทั้งหายและเน่า รัฐบาลจะทำอย่างไรกับข้าวที่หายและเน่าใครจะรับผิดชอบใครจะต้องเป็นผู้เป็นโจรในกรณีทุจริต
อืม
อันนี้แหละคุณหมอวรงค์เขาฝากเอาไว้เลย
เป็นข้อเสนอที่
ค่ะ
นะฮะ
ดีครับ
ค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังคงมีประเด็นเรื่องของการจะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในหลากหลายกระทรวงที่มีการดำเนินการกันอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็รวมถึงประเด็นต่างๆให้ได้ติดตามกันหลังเคารพธงชาติ
ครับ ช่อง 3เข็นดาราออกมาทำให้ประชาชนเข้าใจผิดไปหมดเลยเดี๋ยวจะหยิบมาวิพากษ์วิจารณ์กันฮะว่า
ค่ะ
ฮะ
ช่อง3เล่นอะไรอยู่กำลังหลอกลวงผู้คนในสังคมอยู่หรือไม่